ไอ้นี่
สวัสดีครับ
นั่นเอาโทรศัพท์นั่น
อยู่กับ
ถือก็รอละ
ช่องบอลกุ๊กกูนะครับ นี่มาเบิง รถจมนะครับ
มีแต่ไม่ยีทุ่มมาแล้วเว้าน่ะ
ขำอยู่โอ้ขำเลยแต่นี่โชเฟอร์ มาเบิงคูโบต้า L36 ครับผมจม
มึงมาผากอยู่นี่ ลูกเขยแบบยาก
36 ดึงโดย คูโบต้า L50 นะครับ นี่ครับ มาเบิ่งสิขึ้นบ่ โอ้ขึ้นอยู่ดอก นี่ครับ L50 ของเท่าแก่แบ่งนะครับ ครับผมเขามีรถเกี่ยวนะครับ เจ้านี่ ไล่ใหญ่ของน้องประแดกนะครับ เรื่องการเกษตร เจ้านี่นี่ครับ จมมิดเลยครับ มาเบิ่งว่าสิขึ้นบ่ครับ นี่ครับ ยังบ่ได้อัพลงคลิปนี้ละบ่มีงานครับ มีงานอยู่แต่บ่หลาย มาเบิ่ง หน้านี่คือหน้าหน้านะครับ น้ำมาแต่หัวปีกะธรรมดารถจม แต่เบิ่ง นี่ละ ท้ายรถจมแบบช่วงนี้ L50 ขับโดยศาสตร์อุ้มนะครับ โอ้ยบ่กล้าไถดอกบ่นี่ ไปแก่นๆนี่สิบ่ลง นี่นะครับ มาเบิ่งว่าสิขึ้นบ่ น่าจะขึ้นอยู่นะครับ รถใหญ่ดึงรถน้อยขึ้นง่ายอยู่ดอก
มันดินมันเกียดมาใส่ได้นี่แหม่ มันบ่ลมได้มันตีเกียดมาใส่ได้เนี่ยมันหอยมันเบื่อ มันเกียดมาใส่เห็นตัว
ครับมาเบิ่ง เขาเกาะหม้องใดครับ เขาเกาะหม้องใดครับนี่ครับมาเบิ่งครับโอ้เกาะโอ้มีแต่เกาะเกาะข้างล่างตัวนี้ คนหลายๆคือบ่ดึงขึ้นเลย
พอเมาพอเมา
บ่ ครับ นี่ละถ่ายอยู่นี่ละจนแล้วงานจังไป ครับมา
ตอนมาเช้าผมว่าเอาหรอก
โอ้ ขึ้นสบายเลยวะ
มันบ่ลมมันลมมัน
เอาคือถอดนี่ออก
กูลองเบิ่งนอนบ่ขึ้นกูถอยขึ้นไปมันใส่บ่ได้กูเอาขึ้น
เออ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ลากมาบ่
ลากแล้ว
อ๋อ เรียบร้อยครับ
กูย่านมันมาง่ายกูก็ถอดออกล่างกับตัว
จบคลิปไว้
<laughs> เนาะมันยังหมุน
แค่นี้แหละครับ